ใครหลาย ๆ คนนะครับคงโดนหนุ่มหล่ออย่างนัมจูฮยอกตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หนุ่มคนนี้นะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ที่ต้องบอกว่ามีคุณสมบัติครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเขย่าวงการเคป๊อปให้สั่นสะเทือนด้วย จุดเริ่มต้นในวงการของนัมจูฮยอกนะครับคือการเป็นนายแบบ แล้วก็ด้วยหน่วยก้านที่โดดเด่น เขาเลยได้มีการเซ็นสัญญาเข้าสังกัด YG Entertainment ทันที หลังจากเข้าสังกัด YG นะครับนัมจูฮยอกก็มีผลงานแสดง MV เพลง 200% และ Give Love ของ Akdong Musician จากจุดนั้นเองนะครับทำให้ความหล่อเป็นที่สะดุดตา จนได้ประเดิมงานแสดงกับบทเล็กๆ ในซีรีส์ The Idol Mermaid ครับ จากนั้นนัมจูฮยอกก็แจ้งเกิดทันทีจาก Who Are You School 2015 ซีรีส์เรื่องนี้นะครับนัมจูฮยอกรับบทนักว่ายน้ำของโรงเรียน ที่แอบชอบนางเอกมาโดยตลอด เป็นบทนำเรื่องแรกในชีวิตของเขา แล้วก็ส่งให้นัมจูฮยอกคว้ารางวัล Popular Vote บนเวที KBS Drama Awards การก้าวกระโดดในอาชีพของเขานะครับเกิดขึ้นจากการรับบทพระเอกในซีรีส์เรื่องที่ 2 ครับ เรื่อง Weightlifting Fairy Kim Bok Joo นะครับที่เขาอวดทั้งหุ่นล่ำแล้วก็มุมที่อ่อนโยนด้วย Weightlifting Fairy Kim Bok Joo ครับเล่าเรื่องรักวุ่นวายในโรงเรียนพละศึกษา โดยนัมจูฮยอกรับบทชองจุนฮยองหนุ่มหล่อคู่กัดกับนักยกน้ำหนักสาว Weightlifting Fairy Kim Bok Joo ครับกวาดทั้งคำชมและความนิยม หลังจากนั้นความฮอตของนัมจูฮยอกก็หยุดไม่อยู่อีกต่อไป เช่นการรับบทเทพเจ้าดินแดนแห่งน้ำฮาแบ็กใน The Bride of Habaek ตามด้วยการประเดิมงานแสดงในวงการหนัง ด้วยงาน Action Period นะครับอย่าง The Great Battle ที่ส่งให้เขาคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม แล้วก็ปิดท้ายทศวรรษ 2010 ด้วยซีรีส์ระดับปรากฏการณ์อย่าง The Light in Your Eyes ที่กวาดรางวัลแล้วเรตติ้งตอนจบสูงถึง 9.731%นัมจูฮยอกรับบทหนุ่มที่มีปัญหาในครอบครัว จนต้องเลือกเส้นทางมิจฉาชีพในการเอาตัวรอด และแล้วก็เข้าสู่ทศวรรษ 2020 ซึ่งเป็นยุคของนัมจูฮยอกโดยสมบูรณ์เลย ภายในปีเดียวนะครับเขามีทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์ฮิตออกมาฉายถึง 3 เรื่องเลยนะฮะ ปี 2020 นะครับ เป็นปฐมบทความสำเร็จของนัมจูฮยอกเขามีหนังรักเรื่องโจเซ่ ตามด้วยซีรีส์แฟนตาซีของ Netflix อย่าง The School Nurse Files แต่ที่ดังเปรี้ยงสุดๆ เลยคือ Startup ในบทนัมโดซาน หนุ่มอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ ผู้เคยเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว แต่แล้วทุกอย่างครับก็พังทลายลงเมื่อธุรกิจ Startup ของเขาอยู่ในช่วงตกต่ำ หลังความสำเร็จของ Startup นะฮะนัมจูฮยอกก็ตอกย้ำความแรงด้วย 25 21 ในบทหนุ่มน้อยสู้ชีวิตที่ต้องทำงานพาร์ทไทม์เป็นรายได้หลักในภาวะที่เกาหลีโดนพิษ IMF เล่นงานครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับนัมจูฮยอกยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องด้วย นั่นคือ Remember หนังระทึกขวัญว่าด้วยชายชราที่บ่มความแค้นมาตลอด 80 ปี เลยลุกขึ้นมาคิดบัญชีทุกคนที่เคยทำร้ายเขา โดยนัมจูฮยอกนะฮะรับบทหนุ่มรุ่นหลานที่เข้ามาช่วยทำให้ความตั้งใจนั้นสำเร็จครับ บอกได้เลยนะครับว่าในเวลาเพียงไม่กี่ปีเนี่ยนัมจูฮยอกนะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ฝีมือด้วยนะครับ เขาคนนี้พร้อมแล้วครับที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์คนต่อไปของการเคป๊อปเอาละครับ และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้กับ Entertainment Now นะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นที่นี่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29